เดี๋ยวสิเอาลง YouTube นั่นเองครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมนะครับฟาร์มกบนะครับตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยพี่สมบัตินะครับที่ อ่า อยู่ที่ บ้านเสาเล้าน้อยนะครับ หมู่สาม ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ อันนี้กบนะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เลี้ยงมา หนึ่งปีแล้วนะครับ
เพาะครับตัวนี้เพาะ
อันนี้คือเป็นการเพาะนะครับ เพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ประมาณกี่ตัวครับ โอ้สองร้อยกว่าตัวนะครับ เดี๋ยวจะ บรรยากาศดีมากเลยครับ อยู่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวครับมาชมน้องเลยนะครับ
เอาเก็บไว้เหมือนเดิมครับ ไว้คอกเหมือนเดิม ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเลย
อ๋อ
ไข่
โอ้
ไว้คอก
อันนี้ย้ายบ่ครับ
เอาไปเก็บที่เก่าครับเก็บในคอก
โอ้ไปเก็บในคอก
ปีหนึ่งเราต้องเอาเอากลับไว้คอกเก่า
โอ้
เพราะเอาไข่ไข่ไข่มันออกแล้ว มือที่ได้ลงอีกรอบนึง
อันนี้คือเอามาขยายพันธุ์ใช่ไหมครับ
แอน
โอ้นะครับ ก็หลังจากที่มาขยายพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องกลับไปคอกเหมือนเดิมนะครับ เป็นวิธีในการขยายพันธุ์นะครับ โอ
ไข่
้
เอาไข่นี่แหละน้ำนี่เลย เดี๋ยวมาเบิ่งไข่
ไปดูชมใกล้ๆเลยนะครับ
ไข่ ตัวดีเลยนี่แหละ ไข่
โอ้ไข่เต็มเลยนะครับ
เราหาเบิ่งลูกอ๊อด เดี๋ยวดูลูกอ๊อดก่อนลูกที่มันออกก่อน
ครับ เดี๋ยวเราย้ายไปดูลูกอ๊อดก่อนนะครับ
ลูกมัน
อ๋อครับ
เข้ามามีแม่มันพ่อมันแม่แยกกัน ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยต้องแยก
พามาดูนะครับ อีกคอกหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว
ตัวสองปี
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตัวสองปีนะครับ
สองปี ไม่ใช่
อันนี้จะแยกชัดเจนเลยครับ มีตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้เป็นตัว
ดูดูท้องก่อนดูท้อง
อันนี้ตัวเมียนะครับ โอ้โห นะครับ สังเกตตัวนี้ครับเบิ้มเนี่ยสุดยอดเลยครับ โอ้โหนะครับ ที่อ้วนๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ
อะไร
ไข่นะครับ อืม เยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือตัวเมียนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ
แยกแยก
อ่า นี่ครับ ก็พามาชมนะครับ ลูกอ๊อดนะครับ หลังจากที่ขยายพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ กระชังนี้นะครับ ลูกอ๊อดนะครับ เยอะมากครับ เป็นพันเลยนะครับ เป็นหมื่นเลยนะครับ โอ้ อ่า ท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถมาดูมาชมทักแชทได้นะครับ ก็จำหน่ายนะครับ ลูกอ๊อดนะครับ ตัวละหนึ่งบาทนะครับ
สวยนะ หนึ่งบาทนะหนึ่งบาทกำลังปรุง
ท่าน โอ้ ได้ได้กี่วันแล้วครับ ค่อยเอาจำหน่ายครับ ถ้าประมาณ
ตัวนี้ก็ประมาณเดือน
ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
หนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนก็ได้
อ๋อ ท่านสามารถ ทักแชทได้ครับ หรือมาดูมาชมนะครับ ที่ บ้านเสาเล้าน้อยนะครับ ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่างสมบัติของเรานะครับ พี่นพกรมากองนะครับ นี่ครับ โอ้ เยอะมากเลยครับ น่าจะเป็นฟาร์มใหญ่ที่สุดแล้วครับ <laughs> นี่ครับ เยอะมากเลยนะครับ ให้ชมสดๆเลย อันนี้ก็เตรียมไว้นะ นี่เป็นปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำบาดาลนะครับ ต้องเปลี่ยนถ่ายทุกวันนะครับ น้ำนะครับ เพื่อรักษา ความสมดุลความ สะอาดนะครับ ให้กับ ลูกอ๊อดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงประคบประหงมนะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ มีการ ถ่ายน้ำนะครับ ทุกวันนะครับ
แยกเลยออกกันได้แล้วไม่ยอมออก
อ้าย
ไม่ยอมออกเลย
บ่ยอมออกเลย
ไม่ยอมออกไม่ยอมออก
ตีกันบ่ยอมออกเลย
ใจอยู่ เหลืองเลย ฝาเหลือง
ว้าบ่ออกเลย <chuckles>